กำเนิดไข่มุกมังกร ตอนที่สิบสอง หวงอีเพิ่งอาบน้ำเสร็จ นางถือถังน้ำเดินกลับมาข้างบ่อ ตอนเดินกลับห้องนั้น ไม่นึกเลยว่าจะเป็นที่หมายตาของเป่าชินอ๋องเข้า นางผลักประตูเข้าไปข้างใน ขณะหันกลับมาจะหับประตูลง เป่าชินอ๋องก็เตะประตูเดินเข้ามา แล้วปิดประตูแทนนาง พอเห็นผู้มาเยือน หวงอีก็หน้าซีดลงทันใด ถอยหลังไปหลายก้าว พระชายาเอกหลับแล้ว คืนนี้ข้าจะให้เจ้าปรนนิบัติ เป่าชินอ๋องมองนางทั่วร่าง พร้อมรอยยิ้ม เห็นผิวพรรณนางขาวเย้ยหิมะ เรือนผมดำขลับ ดวงหน้างามนั้นทั้งตระหนกทั้งอาย อาภรณ์บางเบามิอาจปกปิดเรือนร่างเว้าโค้ง พาให้อารมณ์เขาโลดแล่น แม้จะรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงจนได้ แต่หวงอีก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นปุบปับเช่นนี้ นางไม่ได้เตรียมการมาก่อน บ่าวเกรงว่า เกรงว่าเวลาจะไม่เหมาะ นางไม่อาจข่มเสียงมิให้สั่น พยายามคิดหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ ทำไมถึงต้องกลัวขนาดนี้ ทำราวกับเห็นปีศาจ เขาเดินมาอยู่ตรงหน้านาง เปลื้องชุดคลุมตัวบางนั้นออกอย่างชำนาญ ยื่นมือไปสัมผัสทรวงอกที่อยู่ใต้เสื้อบางทรงนั้นอย่างหยอกเย้า บ่าวเพียงแค่ ตื่นเต้นเกินไป นางพยายามระงับความรู้สึกต่อต้าน ทำไมต้องซ่อนร่างงามชวนหลงนี้ไว้เสมอ มือคู่ไม่อยู่เฉยนั้นเคลื่อนลงไปข้างล่าง เป้าหมายคือท้องน้อย หวงอีปัดป้องตามสัญชาตญาณ หลบเลี่ยงไปอีกทางด้วยความจงใจ พระชายาเอกน่าจะสอนเจ้านานแล้วไม่ใช่หรือว่า ต้องปรนนิบัติข้าอย่างไรจึงจะถูก น้ำเสียงของเป่าชินอ๋องเจือความไม่พอใจ นางห้ามทั้งหลายในวัง พอเห็นเขาก็ยินดีเหลือที่จะกล่าว แล้วยายดารุณีนางนี้กลับทำท่าราวกับเห็นพญายม บ่าว ไม่ใช่ นางสั่นจนพูดไม่เป็นภาษา เจ้าไม่ใช่เพิ่งเคยเห็นหน้าข้า จะตื่นเต้นอะไรกัน เป่าซินอ๋องหน้าเคร่งลงทันใด จ้องหน้านางนิ่ง เริ่มรู้สึกว่านางมีอะไรแปลกประหลาด ท่านอ๋อง นั่นเพราะ นางพยายามเอาตัวรอด เพราะว่าบ่าวมีระดู ร่างกายไม่สะอาด รับใช้ท่านอ๋องไม่ได้จริงๆ นางสั่นสะท้านจนแทบทรงตัวไม่ไหว ใบหน้าขาวราวกระดาษ นางรู้ดีว่าคำเท็จนี้หากถูกเปิดโปง เห็นทีตนต้องตายเพราะถูกทันโบย บังเอิญขนาดนี้เชียวหรือ เดิมเป่าซินอ๋องกำเริบในราคะจริตนัก แต่กลับถูกนางสาดน้ำเย็นเข้าใส่ เขามองนางอย่างสงสัย ดวงตาเจ้าชู้อ่อนเชื่อม ปรากฏประกายเย็นชา หวงอีกัดริมฝีปากไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตา แผ่นหลังนางเย็นเฉียบ ทางที่ดีเจ้าอย่าคิดอ่านเล่นตลกต่อหน้าข้า เห็นแก่พระชายาเอก วันนี้ข้าจะละเว้นเจ้าครั้งหนึ่งก่อน หากยังมีครั้งต่อไป ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เป่าชินอ๋องเปิดประตูจากไป ด้วยสีหน้าบึ้งตึง หวงอีทรุดตัวลงกองกับพื้น สั่นสะท้านไปทั่วร่างราวใบไม้ร่วง เพราะแรงลมกระโชก นางรอดไปได้คราวนี้ แล้วคราวหน้าเล่า นางไม่มีวันรอดไปได้ทุกครั้งแน่ คิดถึงหมีเล่อเหลือเกิน ได้ยินว่าฝ่าบาทเรียกตัวเขาไปอยู่ในวังแล้ว ไม่รู้ว่าวันใดจะได้พบหน้า ความคิดคำนึงรุนแรง จนทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดนัก นางกุมศีรษะตนเอง แล้วซุกหน้าลง ความคิดถึงคนึงหาที่สั่งสมไว้ กลายเป็นหยาดน้ำไหลริน เมื่อใดนางกลายเป็นคนของเป่าชินอ๋องโดยสมบูรณ์ นางจะมีหน้าอะไรไปพบเขาอีกเล่า นางจะยังทำหน้าเป็นปกติอยู่ได้หรือ หมีเล่อ เจ้าว่าราชวงศ์ชิงจะรุ่งเรืองอยู่ได้นานเท่าใด ในหอตงหนวน ตำหนักอย่างซิน จักรพรรดิยงเจิ้งตรัสถามในสิ่งที่ซุนหมีเล่อไม่ปรารถนาจะตอบมากที่สุด กราบทูลฝ่าบาท แม้กระหม่อมจะพอรู้วิชาทำนายทายทัก แต่ความสามารถยังอ่อนด้อย ไม่แม่นยำนัก ไม่อาจคำนวณปีได้ ซุนหมีเล่อซึ่งได้รับพระราชทานที่นั่งข้างพระองค์ ก้มหน้าต่ำ แล้วทูลตอบอย่างนบนอบ ไม่เป็นไร เจ้าบอกข้ามาว่าเจ้าเห็นอะไรบ้างก็ได้ พูดผิดไปข้าก็ไม่ตำหนิเจ้าหรอก จักรพรรดิยงเจิ้งตรัสด้วยพระพักตร์นุ่มนวล ณ แผ่นฟ้าเหนือพระราชวัง มักมีเมฆสีม่วงลอยวน บางครั้งก็เห็นมีเมฆหลากสีปรากฏพะยะค่ะ ซุนหมีเล่อกราบบังคมทูลอย่างเรียบเรื่อย เมฆหลากสีเป็นนิมิตมงคล จักรพรรดิทรงพระสวนลั่น ราชวงศ์ชิงจะรุ่งเรืองอยู่ได้นานเพียงใด เห็นทีจะมีแต่ท่านอาจารย์ของกระหม่อมที่สามารถชี้ชัด แต่กระหม่อมเห็นในพระราชวังมีไอสีขาวพวยพุ่งไม่ขาดสาย พาให้รู้สึกจิตใจสบาย เป็นสุขสงบ ข้าเข้าใจแล้ว นั่นหมายความว่าราชวงศ์ชิงกำลังอยู่ในยุครุ่งเรืองที่สุดนั่นเอง จักรพรรดิยงเจิ้งแย้มพระสวนอีก สีพระพักตร์เบิกบาน เวลานั้นผู้ที่นั่งอยู่อีกข้างหนึ่งคือเป่าชินอ๋อง ซึ่งกำลังมองดูซุนหมีเล่ออย่างเงียบๆ อากับกิริยาและคำพูดจาของซุนหมีเล่อนั้น ล้วนมีพลังสะกดสายตาผู้คนทั้งหลาย นับแต่จักรพรรดิยงเจิ้งเรียกตัวซุนหมีเล่อเข้าเฝ้า หลังว่าราชการเสร็จก็จะเรียกตัวซุนหมีเล่อมาถามเรื่องต่างๆ ณ ตำหนักอย่างซินแทบทุกวัน สิ่งที่ถามนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ อินหยางห้าธาตุ การเสี่ยงทาย และตำราแพทย์หรือตำรับยาทั้งปวง ซุนหมีเล่อไม่ได้เรียนรู้ลึกซึ้งนัก กราบบังคมทูลตามแต่ที่ตนพอรู้ จักรพรรดิยงเจิ้งโปรดปรานอุปนิสัยซื่อตรงของเขายิ่งนัก แม้กระทั่งเวลาอ๋องคนสำคัญ หรือขุนนางใหญ่มาเข้าเฝ้าหารือ ด้วยข้อราชกิจก็ยังทรงให้เขานั่งฟังอยู่ข้างๆ บางครั้งยังถึงกับทรงถามข้อคิดเห็นจากเขาด้วย สภาพการนี้ทำให้คนทั้งหลายรู้สึกอัศจรรย์นัก แน่นอนว่าคำเล่าลือทั้งหลายย่อมเข้าหูเป่าชินอ๋อง วันนี้เป่าชินอ๋องตั้งใจมาเข้าเฝ้า พอย่างเข้าสู่ตำหนักอย่างซิน ก็เห็นพระบิดากำลังถกเรื่องชะตาราชวงศ์ชิงกับซุนหมีเล่ออยู่ หงลี่มาแล้วหรือ นั่งลงเถิด จักรพรรดิยงเจิ้งเห็นเขาเข้าก็ตรัสเรียก จากนั้นก็หันไปตรัสกับซุนหมีเล่อ หากพูดถึงตำแหน่งที่นั่ง ที่ที่ซุนหมีเล่อนั่งอยู่นั้น ใกล้กับจักรพรรดิยงเจิ้งมากกว่าเป่าชินอ๋อง ทั้งสายตาที่ทอดพระเนตรมองซุนหมีเล่อนั้น ก็อ่อนโยนและชิดเชื้อกว่าที่มองพระราชโอรสนัก ความรู้สึกนี้ทำให้เป่าชินอ๋องไม่พอใจอยู่มาก แม้ศักดิ์ฐานะของซุนหมีเล่อไม่อยู่ในข่ายจะเป็นภัยคุกคามตน แต่ความรู้สึกริษยาที่ยากจะทำให้เลือนหายไปได้นี้ ก็ทำให้เขาไม่อาจทำใจรับได้ หมีเล่อเพิ่งเรียนแค่กระผีกริ้นก็เก่งกาจถึงปานนี้ กราบทูลจนพระบิดาพอพระทัยนัก อาจารย์ของซุนหมีเล่อจะไม่เหนือชั้นไปกว่าหรือ เป่าชินอ๋องกล่าวยิ้มยิ้ม พระบิดา กระหม่อมคิดว่าไม่สู้เชิญอาจารย์ของหมีเล่อลงจากเขามาเข้าเฝ้า ไม่แน่ว่าจะทรงถามได้ความชัดเจนกว่า จักรพรรดิยงเจิ้งได้ฟังก็ทรงสนพระทัยยิ่ง หมีเล่อจะเชิญอาจารย์เจ้าลงเขาสำเร็จหรือไม่ จักรพรรดิยงเจิ้งตรัสถาม กราบทูลฝ่าบาท ท่านอาจารย์ไม่น่าจะลงจากเขา เขากราบทูลตามตรง เจ้านำพระราชโองการไปเชิญอาจารย์ด้วยตนเอง ไม่ว่าอาจารย์เจ้าจะเป็นผู้ใด แต่ก็ถือเป็นราษฎรของราชสำนักชิง จะไม่กล้ารับสนองพระราชโองการหรือ เป่าชินอ๋องยิ้มเย็นพลางกล่าว ซุนหมี่เล่อไม่รู้จะตอบอย่างไรดี หมี่เล่อ พระราชโองการของข้าจะเชิญอาจารย์เจ้าได้หรือไม่ พระสุรเสียงของจักรพรรดิยงเจิ้งอ่อนโยนกว่ากันมาก กราบทูลฝ่าบาท กระหม่อมไม่ทราบด้วยเกล้า ท่านอาจารย์มีความคิดอ่านลึกซึ้ง สุดวิสัยที่เขาจะคาดคะเนได้ นับแต่หลายปีก่อนที่จักรพรรดิยงเจิ้งหายจากพระอาการประชวร ก็ทรงทราบว่าพระพลานามัยหาได้สมบูรณ์ดังเก่าไม่ ความที่ดำริว่ายังทรงมีพระราชภารกิจมากมายมิได้กระทำ หากอีฉีเสวียนเจียรักษาพระอาการให้หายขาดได้จริง หรือหากยิ่งมีวิธีทำให้ทรงมีอายุยืนยาว ก็ย่อมทรงมีโอกาสที่จะบริหารแผ่นดินให้ราชวงศ์ชิงรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิม อืม ข้าจะมีพระราชโองการให้เจ้านำไปเชิญอาจารย์เจ้าลงจากเขา ทรงตัดสินพระทัย ซุนหมี่เล่อนิ่งงัน ครั้นเงยหน้าขึ้น ก็เห็นรอยยิ้มของเป่าซินอ๋อง หัวใจเขาเย็นเยียบ หมี่เล่อ ข้าจะส่งฉางกุ้ยและอีซางอาคุมกันเจ้าไป วันนี้เจ้ากลับวังก่อน อยู่เป็นเพื่อนแม่เจ้าสักหลายวัน แล้วค่อยออกเดินทาง จักรพรรดิยงเจิ้งแย้มพระสรวล แล้วยกพระหัตถ์ตบไหล่เขาเบาๆ ซุนหมี่เล่อกำหมัดแน่น รู้สึกเลื่อนลอย แม้ว่าจะได้มีโอกาสกลับคืนป่าที่เขาเคยคุ้น ทั้งยังมีโอกาสได้กราบท่านอาจารย์ แต่ว่าเขาเพิ่งกลับมาอยู่เป็นเพื่อนมารดา ได้ไม่กี่เดือนก็ต้องไป มารดาคงจะเศร้าโศกมิใช่น้อย มิหนำซ้ำห่างจากเมืองหลวงไป โอกาสที่เขาจะได้พบหน้าหวงอีก็ยิ่งรางเลือน ตอนนี้เขายังไม่อยากจากเมืองหลวง ไม่อยากจากมารดาและหวงอี หมีเล่อ เจ้าคิดอะไรอยู่ มีอะไรในใจก็บอกข้าได้ จักรพรรดิยงเจิ้งทอดพระเนตรเห็นเขามีอาการผิดประหลาด จึงตรัสถามด้วยความห่วงใย เจ้าสีหน้าไม่ดีเลย ไม่อยากไปหรอกหรือ เป่าซินอ๋องยิ้มถามด้วยท่าทีไม่อีนังขังขอบ กำลังนึกสมใจที่สามารถไล่เขาออกจากวังไปได้ ซุนหมี่เล่อส่ายศีรษะ เขาไม่อาจเอ่ยถึงความในใจให้ผู้ใดรับรู้ ในขณะนั้นเอง เขาเผลอตนยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่ผุดพรายอยู่บนหน้าผาก พอมือพ้นชายเสื้อ ผ้าขาวที่พันปิดฝ่ามือไว้ ก็ปรากฏแก่สายตาเป่าซินอ๋อง หมีเล่อ เหตุใดต้องพันผ้าไว้ที่มือด้วย เป่าซินอ๋องถามอย่างประหลาดใจ ซุนหมี่เล่อตกใจ รีบชักมือกลับ กิริยาที่ดูเหมือนซ่อนความลับอะไรไว้นี้ ยิ่งทำให้เป่าซินอ๋องทวีความอยากรู้ขึ้นอีก มือเจ้าได้รับบาดเจ็บหรือ ซุนหมี่เล่อพยักหน้าตามคำคาดคะเนนั้น ได้รับบาดเจ็บอะไร ข้าจะเรียกหมอหลวงมาดูอาการให้ จักรพรรดิยงเจิ้งว่าแล้วก็กวักพระหัตถ์เรียกขันที ฝ่าบาทไม่ต้องพะยะค่ะ เป็นแผลเก่า หายดีนานแล้วพะยะค่ะ ซุนหมี่เล่อรีบท้วง ในเมื่อเป็นแผลเก่าที่หายดีแล้ว เหตุใดยังต้องพันผ้าขาวปิดไว้ด้วย เป่าซินอ๋องรู้สึกสงสัยหนักขึ้นไปอีก เพราะว่า รอยแผลน่าเกลียดนัก จึงไม่อยากให้ผู้ใดเห็น เขาพยายามทำใจให้สงบ ข้านึกอยากเห็นแผลเจ้านัก ให้ข้าดูหน่อยได้หรือไม่ เป่าซินอ๋องไม่ยอมปล่อยผ่าน เขารู้สึกว่าภายใต้ผ้าขาวนั้นต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เป่าซินอ๋องอย่าได้ดูเลย อันที่จริงไม่มีอะไรน่าดูนะ ซุนหมีเล่อกำหมัดแน่น ไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรดี คงไม่ใช่ว่าอาจารย์เจ้าเขียนยันคาถาอะไรไว้บนร่างเจ้าหรอกนะ เป่าซินอ๋องจงใจพูดดังนั้น สมคะเน จักรพรรดิยงเจิ้งทรงสนพระทัยขึ้นมาทันที หมีเล่อ เป็นแผลอะไรกัน ให้ข้าดูด้วย ไม่แน่ว่ายาในวังหลวงจะสามารถลบรอยแผลเป็นได้ อีกหน่อยเจ้าก็จะได้ไม่ต้องพันผ้าปิดไว้อีก ฝ่าบาทกระหม่อมไม่จำเป็นต้องรักษา ขอพระองค์กับท่านอ๋องอย่าได้ทอดพระเนตรเลย แววตาของซุนหมี่เล่อทอประกายหวั่นวิตก เขายิ่งต่อต้าน เป่าซินอ๋องก็ยิ่งเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาสามัญ หมี่เล่อ เจ้าบังอาจนัก ถึงกับกล้าขัดรับสั่ง เป่าซินอ๋องลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้ซุนหมี่เล่อ ฉวยมือเขาขึ้นมาโดยแรง จะให้ข้าช่วย หรือเจ้าจะจัดการเอง หงลี่ อย่าทำให้เขาตกใจ จักรพรรดิยงเจิ้งออกพระโอษฐ์เตือน รับด้วยเกล้า เป่าซินอ๋องไม่ได้ปล่อยมือซุนหมี่เล่อ แต่กลับแกะผ้าพันออกโดยเร็ว ทันทีที่ผ้าที่พันไว้ถูกแกะออกหมด ก็เผยให้เห็นลายมังกรสีโลหิต ที่ดูราวมีชีวิตจะโลดแล่นทะยานขึ้นเมฆา จักรพรรดิยงเจิ้งสีพระพักตร์เปลี่ยนไปในทันใด เป่าซินอ๋องก็เช่นกัน ร่างเจ้ามีลายมังกร รังสีอำมหิตน่าสะพรึงกลัว แผ่ซ่านจากร่างของเป่าซินอ๋อง ซุนหมี่เล่อรู้สึกได้ถึงความเยียบเย็นนั้น โดยเฉพาะจากดวงตา ใจเขากระตุกวูบ ท่านอาจารย์กล่าวไว้ไม่ผิด หากให้คนอื่น นอกจากมารดาเห็นลายมังกร จะชักนำมาซึ่งเภทภัยถึงแก่ชีวิต ยามนี้จักรพรรดิยงเจิ้งอยากฆ่าเขา เป่าซินอ๋องก็ยิ่งอยากฆ่าเขาเป็นทวีคูณ จบตอนที่ สิบสอง แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป